สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม ตอนนี้มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง วัดบ้านค้อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับ ทำการแสดงซอดแจ้งจ่างป่างครับ <coughs> ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว สถานที่อาจจะคับแคบนะครับ วัดบ้านค้อเด้อพี่น้อง เห็นรถชนกันมองนึงค่ะ
ไม่เห็น
บ่
จ้ะ
มอไซค์
อ๋อที่เขาเขียนมีอันหยังกับมีไอ้รถพยาบาลมาโอ้บ่เห็นบ่ทันเห็น
รถ เออ ครับมาแล้วครับพี่น้องมาฮอดแล้วนะครับ นี่สถานที่วันนี้นะครับ วัดบ้านค้อนะครับ สถานที่อาจจะคับแคบนิดนึงนะครับ แคบบ่แคบบ่
โอ้โหสุดยอด ว่ากัมพี่แคบอันนี้แคบกว่านะ
ฮะ
ว่าบ้านกัมพี่แคบอันนี้แคบกว่า
ปาด500คนก็เต็มล่ะ โอ้โหแคบคัก
โอ้แคบครับแคบครับ
มาก่อนนางหนามาสานางหลังครับพี่น้องมือแรง นะครับ โอ้สถานที่แคบมากเลยครับวันนี้ เดี๋ยวพามาเบิ่งสถานที่ครับพี่น้อง โอ้แคบอีหลีอะ วันนี้ต้อง <coughs> พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจครับมื้อแลงครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แคบสุดๆเลยนะครับวันนี้แคบสุดๆเลย นะครับ เอา ป๊าด ไม่มีที่อยู่เลยนะครับ แคบสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูสถานที่รอบๆวัดนะครับ แคบเนาะ แคบ วันนี้คงไม่ได้กางเต็นท์นะครับ โอ้ สถานที่คับแคบ คับแคบครับ แม่อยู่นี่บ่เออเดี๋ยวมาจักหน่อย ถ่ายคลิปก่อน สถานที่นะครับ นี้ หม่องอยู่หม่องเซา โอเคเลยครับ แคบสุดๆโอ้เสี่ยแซกนอนสบายเถอะว่ะ ฮะ มาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังครับพี่น้อง โอ้ มันแคบจริงๆอ่ะ วัดบ้านค้อพี่น้อง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
มันกับมาในเบิ้ลแล้วก็มันอันนั้นกันอยู่ด้วยนี่มันค่าขั้นนี้ เขาบอกมันจอดอยู่เขาเทียบมันจอดอยู่
เออใจเย็นใจเย็น หาหม่องอยู่หม่องเซาแล้ว บ่อึดหม่องอยู่ หม่องนั่ง เวทีอยู่นี่ติแม่ เวทีอยู่นี่ติ
แอน
อ๋อ
หมอลำเลย
แคบแคบแคบอ้าวพี่น้องครับมื้อแลงมาม่วนนำกันครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับตอนนี้มาฮอดจอดถึงแล้ว โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้หม่องนี้สลัดสลางดีเนาะหม่องนี้เนาะ
เออเอาดูจ้าแต่ละ
สลัดสลางดีครับหม่องนี้ครับ สุดท้ายต้องไปสู่ศาล ขอบคุณทุกกำลังใจครับช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับ มาฮอดจอดถึงพี่น้อง แคบสุดๆนะครับ ห้องน้ำอยู่ไสคุณต่อ โอเคไหม สิอาบอยู่ฮะ อะไรนะ ยังเกาะ
กะไป บอนไปเข้าห้องน้ำกันระวังนะเด้อ
เป็นหยัง
โอ้ยมีหมูสันแล้ว
ยังหมู
กับแก่ซี่หาตัวตัวข้าวโพดนี่
พอดีตัวปีก แสบคือหยังนี่
เปิดประตูมันจะยังอันเล่นชวนซ่านชวนซ่านของเราบ้าน
ปีกปีกปีก
มันจะโดดข้ามโค้งก่อนพวกผมเมื่อ มีหอกใครมัน
อ่ะ เอาอย่าพวงขึ้นไปจอดไกลแท้ นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศวันนี้นะครับผม มื้อเดินทางกลับนะครับ14อุดร15หนองคายนะครับ ไก่หมองใดอย่าลืมให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับอุดรอยู่บ้านเชียงยืนตำบลบ้านเหลื่อมนะครับ อำเภอเมือง หนองคายอยู่อำเภอสะไครนะครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คิวงานรุ่นเป็นมือๆไปพี่น้อง คิวงานรุ่นเป็นมือๆไป มาแล้วมาแล้ว ฮ้อนดีฮ้อนดีพี่น้อง มงคลสตูดิโอ ภูมิใจเสนอ ฮะ เดี๋ยวจะ บอกไม่ลำใหญ่ก่อน จอดขังเมฆให้เราเลย ขังเมฆจอดขังเมฆให้เราเลย มีห้องน้ำสุดๆนะครับ มองภาคหลายอยู่มั้ย เอาได้บ่เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับผม ช่องกระชัยลำเพลิน Official นะครับให้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ไปไปไป จอดข้างแม่มละ หม่องอยู่หม่องเซาก็โอเคพี่น้องนะครับ วัดบ้านค้อเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงนะครับ วัดบ้านค้อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับ เข้ามาแล้วนะครับ มาเลย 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 ไปเลย ไปเลย ข้างเมมนะ อ่ะ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ คนสวนสาดสวนซานพี่น้อง คันว่าหมอลำมาเนี่ยแตกฝืนโลด จะอีหยังเป็นหยัง อาบน้ำอาจารย์ อาบน้ำ ห้องน้ำเยอะแยะเลย มาเลย มาเลย พญาโดม มาเลย มาเลยครับผม เจ้า แก้ว เอา ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ เดี๋ยวหาอาบน้ำก่อนเด้อพี่น้องนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า